Volvo One Day One Trip การเดินทางในรูปแบบคาราวานครั้งใหม่ไปกับครอบครัว Volvo ครั้งนี้ เราเดินทางมาดื่มด่ำธรรมชาติกันที่ดาสดารีสอร์ทจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ในการเดินทางครั้งนี้ ผู้ร่วมทริปจะได้เรียนรู้ถึงฟังก์ชันต่างๆ และได้ทดสอบถึงสมรรถนะของรถยนต์ Volvo โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำตลอดการเดินทางค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนะครับชีวานะครับจากรายการชีวาคลาสสิกนะครับและวันนี้ครับเรามากับคณะของ Volvo ครับ World Automotive นะครับวันนี้เราพาลูกค้านะครับคุณลูกค้าของ Volvo นะครับมาออกทริปกันนะครับกรุงเทพปราจีนบุรีนะครับทริปเรานะครับก็พูดถึงเรื่องของการทดสอบสมรรถนะของรถยนต์นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ของชาว Volvo นะครับ ซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นกับ World Automotive ครับ
สิ่งที่ประทับใจใน Volvo เลือกอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัย ตัวเด่นๆเลยก็คือตัว เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control ครับผมทำให้เราขับขี่ด้วยความสบายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงของการจราจรที่แน่นหนานะครับ หรือการขับขี่ในช่วงของทางหลวง ผ่อนคลายได้เยอะขึ้นกับการขับรถที่ไม่มีในระบบนี้ครับผม
เอ่อเรื่องความปลอดภัยครับ จะชอบมาก Lane Departure ครับ เวลาถ้าเราอ่าออกไปนอกเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะรถไหลไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเตือน ดีครับทุกอย่าง เรียกว่าอะไรไม่ผิดหวังเลย แม้แต่เปรียบเทียบกับราคาก็ถือว่าคุ้มราคา
เวลาเราขับมาเรามีความรู้สึกว่าความปลอดภัยเราค่อนข้างจะมากเนื่องจากว่าจะมีอะไรมาใกล้ๆเราก็แล้วแต่มันจะมีแวบๆๆเตือนเราอยู่ตลอดเวลานะครับเราออกซ้ายมันก็เตือนติ้งติ้งติ้งออกขวามันก็เตือนติ้งติ้ง บางทีเราง่วงๆเนี่ยเราแค่คุมพวงมาลัยครับ
อยากให้มีทริปอย่างนี้อีกค่ะ เพื่อเพื่อแนะนำให้ลูกค้าท่านอื่น ๆ และรายต่อ ๆ ไป ไม่ว่าจะใช้รถอะไร ลองย้อนกลับมาดูที่ Volvo ชวนให้ใช้เหมือนกับเราอีกครั้งค่ะ
มากันหลายคันสนุกสนานดีครับ ขอบคุณครับที่เชิญมา
เป็นกันเองดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมากับครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้มีแบบนี้อีกเรื่อยๆแล้วก็อยากให้มากันอีกเยอะๆ Volvo One Day One Trip เย้